ห้าหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เบอร์หนึ่ง
เฮ้ย
ไม่เอาหนึ่งนะไอ
เบอร์สอง สอง
สองสอง
หนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสอง ถ่ายรูปหน่อยนะคะ ถ่ายน้ำแดงก็สวย เนาะ เปิดนาน
มันมื้อนี้มีไลฟ์สดนำบ่ครับ
นี่
ซื้อหมอแคนให้ไปซื้อหมอแคน
จ้าน่ารักมากเลย ตกตก ไม่ใช่กูดหันมาเบิ่งนี่ลูกสาวควายนั่นมาเป็นแฟนคลับนั่นนี่
<laughs>
สองชุดได้ ทางในแล้วใกล้ๆเลย ชิดเลย
อ่าคนละฟังคนละฟังคนละฟัง คนละฟังคนละฟัง <laughs> เฮ้ย ฮะพี่ปลาไม่โดนพี่มาปลาแล้ว
วายเติมแล้วใช่ไหม
พี่มีนอยากได้อึ่ง
ได้อะไรนะ
อึ่ง
สีน้ำตาลล้วนๆนี่
อึ่ง เปิดฝาโดนแล้วเป็นบ่
โอ้
จ้าเริ่มเลยค่ะ
ค่าดอกเดียว
เอาไปพี่แล้วถ่ายรูปก่อน มาถ่ายแป๊บเดียว โอ้ยเขาไม่ให้ถ่าย
ไม่ไม่
สามลูกห้าสิบ นี้สี่สิบ
คืออะไรอ่ะ
อะไร
มีรางวัลตามเบอร์นะคะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เบอร์หนึ่ง
ผู้แจก
ไม่เอาหนึ่งนะไอ
เบอร์สอง
หนึ่งสองวันนี้
หนึ่งสอง
เบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้ว
มันมีอยู่สามเลข
สี่เลข
สอง
สองสองสอง
หนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสองวันนี้
หนึ่งสองสองบอกพี่
แม่
สามตัวแล้วบอก
เลขสองอันไหน
เลขสองตัว
เจ้าหัวแบบนี้ล่ะ ไม่ หัวแบบรถ รถแตกแตกรถแตก เป็นพ่อกับพ่อเลยอันยายดีกับอันพ่ออยู่กัน
ไป บ๊ายบาย เดินไปไปให้หน่อย ตัวเดิมเอาเอามาเปลี่ยนอ่ะ
เปลี่ยนเฉยๆเขาให้เปลี่ยน
เปลี่ยนเฉย
จะไม่ได้สไลเดอร์แล้วครับ
ไปบ้านตลาดเดี๋ยวสามดอกก็ได้